นี่ป๋าเอฟ เดี๋ยวรถเราไปขายน้ำปลาแดก น้ำปลาร้าตามแม่เผามา เดินสายมาเรื่อยๆ มาผ่านหน้าค่ายมื้อนี้ ก็เลยมาขอข้อมูลลาวจักโตสองโต ว่ามวยไทย 7 สีอาทิตย์นี้มักไผ ราชเดช ทีเอ็นมวยไทยกับโปเย แอดสันป่าตอง ขอข้อมูลแหน่ เอฟซีมันถ่า
ราชเดชนี่เก๋าเหลี่ยมฝีมือ แต่ผ่านยก 3 ไปแล้วนี่ ย่านเป็นของโปเย่ หนักแรง บู๊ตลอด
เอ้า
ห้ายก
แต่ข่อยมักราชเดชอยู่เด้ เฮ็ดเส้นคนมาหลายแล้วเด้ ไอ้ทีเอ็นมวยไทยนี่
คาดว่าสามยกสิเป็นของราชเดชนำไปก่อน ด้วยฝีมือความรวดเร็ว แต่ปลายยก 3 มาหายก 4 นี่สิเป็นของโปเย่ ยก 5 อาจจะต้องเป็นชิงดำ ประมาณนั้น
เมื่อวานเป็นไงเมื่อวานน่ะ
อาทิตย์ว่างหันกับบักหยกคีรี
หยกคีรีเป็นไง
นำซะบัก
<laughs>
มี 10 เซียนมีแค่ขีดเดียว เห็นแต่พังย่วยกันเบิดตัว ราคาเดินหน้า อาวุธบ่ทันได้ชนะ แต่ราคามันเดินหน้า
ราคาอาวุธ ราคานำหน้า อาวุธตามหลัง
มันก็เป็นไปแล้ว
เอา เมื่อวานหยกคีรีเฮ็ดเส้นเพิ่นแล้ว
<laughs>
อาทิตย์นี้ราชเดชสิเฮ็ดเส้นคนอีกวะ
มันเคยเป็นเด้ ราชเดชก็ได้
บ่
ชิงดำยก 5 อาจจะต้องมีพลิกแพลงกันละ
แต่ผมมักราชเดชแฮงๆ เด้
<laughs> ความเก๋าความเหลี่ยมจัดของมันนี่แหละ
ราชเดชนี่ยอดมวยคักเด้
ต่างคนต่างผ่อนเกมก็สิเป็นไปแล้วบาดนี้
เพราะว่า
ยก 5 ต่างคนต่างแฮง แฮงหน่อยเลยเด้
เพราะโปเย่บ่น่าจะถึงระดับเกียรติระดับยอดมวย ฝีมือนะพูดถึง
บ่ถึง แต่ว่าปลายยก 3 กับกลางยก 3 มาหายก 4 นี่ โปเย่สิบู๊ดุเดือดแฮง สิตำบักอย่างขนาดเลย เบิดยกพอดี ยก 4 ยก 5 มาปุ๊บก็ชิงดำเลยบัด
ยก 5 มาชิงดำ
ชิงดำ
อ้าว รองคู่เอกเด้บัดนี้ กอเต่ากับเพชรมงคล ศูนย์กีฬาห้วยต้ม กอเต่าเคยแพ้มาโดนนับ
กอเต่ามันสั้น มันก็เคยพลาดโดนนับ แต่งวดนี้มันเคยลิ้มลองแล้ว รสชาติ มันก็ต้องระวัง มันก็ซ้อมหนักแน่นกว่าเก่า แล้วได้พักผ่อนร่างกายมาดี ที่ว่ามันสิแกร่งกว่าเก่า
เอาเป็นว่าฟันธงไป อาทิตย์นี้ สองโตแข็งๆ คมๆ จาก
บักหยังก่อน
ป๋าเอฟ
ไอ้กอเต่ากับบักหยังก่อน
กอเต่ากับเพชรมงคล ศูนย์กีฬาห้วยต้ม
เพชรมงคลสดหลายเด้ สดหลาย
บ่
ช่วงหลังนี่ชกดีแฮง ย่านเป็นเพชรมงคลคือเก่า ย่านเป็นเพชรมงคล
เอา สองตัว มักไผชี้วัดไปเบิ่งกันนะ
ราชเดชกับเพชรมงคล
ราชเดชกับเพชรมงคล
ครับ ขึ้น
เอา ตามไปครับ ตามไป
ครับ
ทัศนะป๋าเอฟ มวยแพ้ยาก